ครับวันนี้อัปเดตนะครับตู้ครบสองเดือน นะครับ ก็ สีไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับกล้อง มันจะออกเป็นเอ่อใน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 กล้องเนี่ยมันจะออกเป็น สีม่วงม่วงฟ้าฟ้าเยอะไปหน่อยนะครับไม่รู้จะปรับยังไงเหมือนกันนะครับโทรศัพท์ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วขาวโบ๊ะเลยในตู้นะครับตอนเนี้ย นะครับพื้นทรายขาวหินเหินขาวไปหมดนะครับก็ตะไคร่น้ำตาลไม่มีเหลือแล้วนะครับ จากนี้ไปก็ตะไคร่ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีเอ่อสีเขียวนะครับ ถึงข้าวผัดสีเขียวจะต้องมาละตะไคร่นะครับ ก็นับจากนี้ไปก็ครับใครที่ตั้งตู้ใหม่ๆแล้วก็ไม่ต้องโวยวายไม่ต้องไปถามใครว่าหาวิธีกำจัดยังไงตู้ผมเนี่ย แม้กระทั่งน้ำยังขุ่นเลยนะครับ ตะไคร่มันคายเอ่อ คายออกซิเจนออกมาคายคาร์บอนไดออกมาเนี่ย น้ำในตู้ผมก็ขุ่นเลยยังสงสารปลากับปลากระลังเลยนะครับก็ยังสงสารเลยทีแรกนะครับคือตอนเนี้ย ครบสองเดือนแล้วมันไปหมดแล้วคือตอนนี้สวยความสวยมันก็จะมาแล้วนะครับ แล้วก็ปะการังทุกตัวก็จะปรับตัวเข้ากับตู้ได้ดีแล้วนะครับ ครับหลังจากที่ผมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้ว พอตู้ผมเนี่ยไม่มี chiller ก็มีคนถามเข้ามาเยอะเลย นะครับไอ้นู่นเลี้ยงได้ไหมไอ้นี่เลี้ยงได้ไหม ก็พยายามหาตัวที่เลี้ยงง่ายๆนะครับโดยเฉพาะพวกที่มีโครงแข็งอย่าเอามาเลี้ยงนะครับถ้าไม่มี chiller แค่นั้นเอง นะครับหลังจากนี้ไปเอาดูนะครับ ขาหมู ขาหมูเห็นไหมครับ มา ทีแรกไม่โผล่เลยเนื้อเลี่ยมๆนะครับ แล้วก็ สตาร์นะครับ สตาร์ฮ่องกงนะครับ เนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยทีแรกมาเขายังไม่บานนะครับนอกนั้นเขาบานกันหมดละ ครับ ก็ ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะครับรอเขาปรับตัวอย่างเดียวมันจะตายไหมอะไรไหมคือปะการังทุกตัวลงมาในตู้ใหม่ๆเนี่ย ต้องรออาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะครับ กว่าเขาจะปรับตัวได้นะครับปรับตัวได้ก็เออเนี่ยตอนเนี้ยพอเขาปรับตัวได้เสร็จเรียบร้อยโพลิปเขาออกมาแล้วเนี่ยสิ่งต่อจากนี้ไปนะครับ สิ่งที่ที่เราจะต้องทำก็คือการวัดสารเคมีในตู้สามตัวนะครับ วัดแล้วก็โดสมันอย่าให้ตกนะครับอย่าให้ตกจากค่ากลางที่ผมเคยบอกไปนะครับอย่าให้ตกจากค่ากลางลงมา ยันไว้อยู่อย่างเงี้ยนะครับ ผมให้ความสำคัญอันดับหนึ่งก็คือเรื่องเรื่องเรื่องสารเคมีสามตัวนะครับ เค เอช แคลเซียมแมกนีเซียม ที่อยู่ในน้ำในตู้เนี่ย นะครับสามตัวเนี่ยสำคัญที่สุดรองลงมานะครับรองลงมาก็คือแสงที่เขาจะสังเคราะห์แสงได้นะครับ เออนะครับ อันดับสามก็คืออุณหภูมิผมให้เป็นอันดับสามเลยนะครับ ก็ ก็ถ้ามีถามว่ามีดีไหมดีครับดีมากๆเลยล่ะ นะครับมันจะโตเร็วไอ้พวกนี้อุณหภูมิไม่แปรผันนะครับเกินหนึ่งองศาภายในหนึ่งวันเนี่ย เขาอยู่ได้สบายๆเลยนะครับ ถ้าตอบกันตรงๆถามว่ามีดีไหมดีนะครับสามอย่างเนี่ยถ้าเรามีได้เนี่ยนะครับแร่ธาตุในน้ำแสง นะครับแล้วก็อุณหภูมิ ถ้าเรามีให้เขาได้ตามอย่างที่ผมบอกเนี่ย มันก็คือการเจริญเติบโตนะครับจะโตเร็วมากปะการังนะครับ แต่ถ้าไม่มีถ้าไม่มีความเย็นตัวความเย็นตัวทำ chiller ก็ สำคัญที่สุดการวางตู้นะครับ สำคัญที่สุดอย่าให้อุณหภูมิวูบวาบมากเกินไปนะครับอย่าให้ร้อนพยายามหาที่เย็นที่สุดในบ้านของเราตั้งให้เขานะครับคิดว่าเย็นแล้วก็การตั้งตู้อย่าแนบติดข้างฝานะครับ พยายามให้มีลมโชย รอบตู้เขานะครับ นั่นนะครับสำคัญมาก ก็เอ่อมีคนสอบถามเข้ามาว่าคงดูวิดีโอผมดูดูแล้วคงไม่ไม่ไม่ละเอียดเท่าที่ควร สอบถามเข้ามาว่าไอสารเคมีสามตัวเนี้ย เออของผม ผมซื้อในเออผมซื้อในเออศึกษาภัณฑ์นะครับ แต่ถ้าเออหาในจังหวัดคุณหาไม่ได้อย่างโคราชเนี่ยหาไม่ได้เออหาซื้อที่ไหนได้บ้างก็ Lazada เอานะครับ แต่ว่ามันจะเป็นเกรดเกรดเกรดไม่ใช่เกรดฟู้ดไม่ใช่เกรดเอ่อห้องทดลองนะครับ ก็ ก็ใช้ได้ถามว่าใช้ได้มันก็ใช้ได้อะครับมันก็ใช้ได้นะครับไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้าไม่ในตู้เราไม่มีสารเคมีไอ้สามตัวเนี่ยสำคัญที่สุดนะถ้าไม่มียุ่งนะครับ การล้างไม่รอดเหมือนกันนะครับ ก็พยายามหากันไว้นะครับทำกันไว้ นะครับ ก็ตอนนี้อากาศก็อบอุ่นขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับก็ ค่อนชั่วนะครับ แต่ไอ้ไอ้ไอ้ตู้เนี้ยอยู่ในบ้านผมไม่ค่อยทุกข์ครับเพราะไม่ค่อยได้รับเอ่อ ไอเย็นมากมายนักไม่เหมือนตู้หน้าบ้านบอมบาดัวเล่นเอาหงิกเลยฮะ ล่วงไปตัวนึงแล้ว นะครับ ล่วงไปตัวหนึ่งแล้ว ก็เล่นเอาหงิกเลยเหมือนกันข้าวปลาไม่กินเลยเกาะนอนกอดกันอยู่งั้นขนาดใส่เอ่อฮีเตอร์เข้าไปแล้วนะครับเร่งเป็นสามสิบองศาแล้วนะครับ ค่อยชั่วแล้วนะครับก็ว่ายน้ำกันนะครับเนี่ยเห็นไหมครับก็ว่ายน้ำกันแล้ว ก็เอามาฝากกันนะครับตู้ครบสองเดือนแล้วก็คือตอนนี้หลังจากนี้ไปเนี่ยตู้เราเริ่มสวยแล้วเนี่ยพอเริ่มเราเริ่มสวยแล้วเนี่ยก็คือการบำรุงและการบำรุงและรักษาก็คือ ถ่ายน้ำทุกสิบห้าวันนะครับ อืมแต่ skimmer ควรล้างถ้ามันมีเยอะๆแล้วก็ใจกรองควรล้างพร้อมกันนะครับ ก็ประมาณทักห้าวันล้างครั้งหนึ่งห้าวันล้างครั้งหนึ่งนะครับ ก็หมั่นไว้ ทำไว้นะครับรักษาความเค็มไว้เออมีคนถามมาว่าความเค็ม สามสิบหก จุดสามหรือจุดห้าเนี่ยผมจำไม่ได้ละหาว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้ครับไม่ตายหรอก ทะเลตอนที่ฝนไม่ตกหนักๆเนี่ย มันไปบางครั้งเนี่ยบางที่เนี่ยไปถึงสามสิบเจ็ด สามสิบแปดเลยนะครับ ไม่ตายนะครับก็อยู่กันได้ นะครับ เพียงแต่ว่าค่าความมาตรฐานของตู้เนี่ยถ้าเรารักษาไว้อยู่ที่สามสิบห้าได้ตลอดเนี่ยมันก็ดี ค่อยๆปรับเอาครับมัน อย่าปรับพรวดเดียวเนี่ยใช้เวลากันเป็นชั่วโมงเลยนะครับใช้เวลาเป็นเป็นชั่วโมงแล้วค่อยๆปรับมาไอ้ตู้ที่เค็มเกินไปก็เติมน้ำ อาร์ โอ เอานะครับค่อยๆเติมลงไปจนกว่าความเค็มจะลดลงมานะครับส่วนความเค็มที่ตู้ไหนที่มันน้อยไปเนี่ยก็ค่อยๆปรับขึ้นไปใช้เวลากันเป็นชั่วโมงเหมือนกัน นะครับอย่าใจร้อน เพราะถ้าเกิดเราปรับพรวดเดียวเอาให้ได้เลยเงี้ย น็อก เหมือนกันครับเหมือนกับเราแหละ อยู่ในเออสมมุติตอนเนี้ยเราอยู่เออ หน้าร้อน สมมุติอุณหภูมิบ้านเราเนี่ยอากาศอยู่ที่สามสอง สามห้าอย่างเงี้ยอยู่ๆคุณจับเราไปอยู่ญี่ปุ่นหรือไม่ก็เอออเมริกาเงี้ย ที่ความเย็นหนึ่งองศาเงี้ยเดี้ยงเหมือนกันครับ นึกถึงสภาพเขากับสภาพเรานะครับ ก็ทำอะไรให้ใจเย็นๆเอานะครับจะปรับจะแต่งอะไรก็ นะครับ เนี่ยหลังจากช่วงนี้ไปแล้วก็พยายามอย่าทำอะไรกับตู้มันผมก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรกับตู้นะครับถึงเวลาก็ถ่ายน้ำตามปกติแล้วก็ไอสารเคมีผมก็ดังโดสอยู่ทุกวันนั่นแหละ นะครับมันวัด มันเติมเอานะครับ ถ้าอยากจะมีสวยๆเหมือนชาวบ้านเขาก็มันวัดมันเติมเอานะครับ อย่าไปยืนดูเขาตาย นะครับอย่าไปยืนดูว่าเออไม่กล้าทำไอ้อย่างงู้นไอ้การที่เราไม่กล้าทำนะเขาก็จะตายนะครับถ้าเราทำนะครับมันตัวมันมันเติมมันวัดอะไรพวกเนี้ย เขาอยู่ได้นะครับขอให้มันมีสารเคมีสามตัวนี้นะครับเกินไม่ตายนะครับเกินไม่ตายแต่ขาดอ่ะจะตาย นะครับ โอ้ ค่า พี เอช ค่า เค เอช อ่ะสำคัญนะครับ นะครับไอ้สองตัวเนี้ยมีผลกับสีของปะการังด้วยแล้วก็ปลาด้วยนะครับ สีจะสวยหรือไม่สวย นะครับก็เอามาฝากกันอัปเดตให้ให้ดูนะครับว่าเออครบสองเดือนละ ตู้มันสวยนี่ถ้าให้ดูจริงๆอ่ะมันขาวโบ๊ะเลยนะฮะไอ้ถ้าถ้าถ้ามาดูดูตัวจริงๆเนี่ย ถ้าดูในตู้เนี่ยมันจะออกแสงสีฟ้า นะครับแสงสีฟ้าสีแดงสีเขียวอะไรวุ่นวายไปหมดนะครับ เออ มันไม่สามารถปรับให้มันสีธรรมชาติได้นะครับ นะครับ ก็อยู่ดีนะครับ ข้างล่างเนี่ยแสงสีขาวอย่างเดียวนะครับ เห็นไหมครับแสงสีขาวอย่างเดียว ครับก็จะดูก็จะดูดูง่ายนิดนึงนะครับแต่ข้างบนน่ะหลอดมันประกอบด้วยเออแสงสีนะครับ สีฟ้าสีแดงสีเขียวอะไรพวกนี้นะครับมันก็ออกมาตามอย่างเงี้ยนะครับแต่ข้างล่างดูครับอันเนี้ยหลอดขาวหลอดเดียวมันก็จะออกมาเป็นแบบเนี้ยนะครับ ก็เอามาฝากกันก็อย่าทำอะไรกับตู้มากมายนะครับยันมันไว้นะครับสารเคมีสามตัวยันมันไว้นะครับถ่ายน้ำตามตามปกตินะครับอย่าไปยุ่งมันมากนะอาหารอย่าให้มากเกินไปนะครับ เดี๋ยวไซยาโนจะมา ก็แค่นี้ก็อยู่กันได้แล้วครับไม่ต้องทำอะไรมันไม่ต้องเยอะไปวันนี้นะครับบางคนโอ้ยไอ้นู่นไอ้นี่ ตามเขาบอกไอ้นู่นดีไอ้นี่ตามเข้าไปนะครับตู้ล่มเอานะครับบอกไว้ก่อน ผมไม่ทำอะไรเยอะไปวันนี้แล้วผมสอนแค่นี้ผมก็ทำอยู่แค่นี้นะครับจะไม่สอนไปเยอะวันนี้แล้ว นะครับ ครับมาฝากกันครับ